สวัสดีครับผม เจอกันครับผมเช้านี้เช้าวันที่ สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบสามวันนี้ บรรยากาศยามเช้าครับผมเหมือนเดิมพามาเก็บบรรยากาศที่สวน สวนของน้องเอสวนเกษตรบ้านไร่ครับผมอันนี้ก็เป็นสวนของน้องเอเองของผมเองอันนี้ บรรยากาศ ที่กระท่อมนาครับผมอันนี้วันนี้จะพาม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 าดูเนี่ยมาชมครับผม ต้นมะขาม มะขามยักษ์ครับผมเนี่ยมะขามฝักละโลสองฝักโลครับผมเนี่ย พามาชมสวนมะขามอันนี้ก็เป็นสวนมะขามเนี่ยครับซึ่งได้ทำการปลูกมาประมาณ อันนี้เข้าปีที่สามเนี่ย ต้นใหญ่ขนาดนี้ปีที่สาม ปีนี้จะเอาลูกครับผมจะเอาฝักจะเอาผลปีนี้ ปลูกไว้ประมาณ แปดสิบต้น ตรงนี้ครับผม อันนี้เป็นมะขามฝักยักษ์นะที่ เอฟ ซี หลายๆคนถามมาว่า มีกิ่งพันธุ์ไหมมีอะไรไหมครับผมเนี่ย เป็นมะขามยักษ์ฝักใหญ่ครับผมอันนี้เวลามันเป็นฝักมันจะดกมาก เขาจะเอาไว้ไปดองครับผมผลของมันเนี่ยคือไปไว้ไปดองไปแช่อิ่มพวกนี้ ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปทำเป็นมะขามสุกนะครับผมเอาดิบดิบ อย่างนี้ตลาดมาจองแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยมีพ่อค้ามา มาเห็นจองไว้เลยนะครับเนี่ยมะขามมะขามเนี่ยจองไว้ตั้งแต่ยังไม่เป็นไม่เป็นฝักนะครับผมเพราะว่าปีนี้จะเอาฝักเนี่ย เดี๋ยวปีนี้ก็จะเอาขี้วัวมามาโรย เดี๋ยวพาชมใกล้ๆ เอาขี้วัวใส่ถุงปุ๋ยมาวางไว้ไกลๆแล้วมันจะกิน แล้วก็จะมาแต่งกิ่งคันเนี่ยโอ้โห คนคนคน เดี๋ยวก็จะมาแต่งกิ่ง นี่ครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวพาดูต้นใกล้ๆนะ ครับผมยังที่สวนนี่ก็ปลูกไว้หลายหลายอย่างหลายชนิดครับผม นี่ พวกเป็นมะม่วงเป็นอะไรปลูกทุกอย่างนะอันนี้พาชมสวนมะขามก่อนเช้านี้ไม่ได้พาชมสักทีนะครับผม นี่ต้นใหญ่มากนะสามปีนะครับเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวจะทำการแต่งกิ่งนะครับเนี่ย แต่งกิ่งเอาผลปีนี้แหละ มันออกดอกมาแล้วครับแต่ว่าเราไม่เอามันตอนนั้นต้นมันเล็กเรากลัวกิ่งมันจะหัก นี่ต้นใหญ่มาก อย่างนี้ใครมีพื้นที่ว่างๆนะน่าปลูกไว้เล่นนะครับเนี่ยมะขามยักษ์เนี่ย มะขามเนี่ย ตลาดรองรับนะครับผมเนี่ยโลยี่สิบบาทสั่งจองแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่เป็นฝักเลยเขาจองแล้วโลยี่สิบบาท เขาบอกว่าเราจะขายเขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละเวลามันเป็นฝักขายดีมากครับผมผมเคยไปเห็นสวนหนึ่งแกปลูกสิบหกไร่ แกบอกปีนี้ก็ได้ปีละล้านกว่าครับผมดกมากอันนั้นแกปลูกมายี่สิบปี ดกจนกิ่งฉีกครับผมมะขามยักษ์เนี่ย นี่พาชมใกล้ๆ ข้างล่างนี่เราก็จะเอาขี้วัวมาวางไว้ ห้ามไม่ต้องทำปุ๋ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไรนะครับเนี่ย ใส่ขี้วัวมะขามไม่ใส่ขี้วัว ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ที่น่าลงทุนครับผมมะขามมะขามเนี่ยมะขามยักษ์เนี่ยพาเดินชม อันนี้ผมก็จะปลูกน้อยหน่าแซมไว้นี่แน่นี่แน่ภาษาภาษาโคราชครับผมเรียกนี่แน่ปลูกแซมไว้แบบนี้ครับผมเนี่ย ไว้กิน อันนี้ตั้งเดี๋ยวจะเอาทุเรียนมาลงด้วยนะครับเนี่ย ตรงต้นมะขามตรงต้นเนี่ยผมจะเอาทุเรียนมาลง ทั่วสวนผมจะลงทุเรียนทั่วสวนเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปลูกทุเรียนรอดไม่รอด รอดไม่ต้องรอดไม่รอดก็ต้องวัดครับผมเพราะว่าเราอยากมี ต้องวัดครับผม การที่เราลงทุนอะไรสักอย่างแล้วเราไม่วัดนี่ไม่ได้นะครับผมต้องวัด อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาทุเรียนมาปลูกแซมไว้เพราะว่าทุเรียนมันชอบเป็นเงาก็จะมาปลูกไว้ก็ร่ม มะขาม เดี๋ยวจะไปเอาผ่าพันธุ์ทุเรียนมา มาลองปลูกเล่นๆก่อนสัก สามร้อยต้น นี่ครับผมอันนี้ก็สวนมะขาม อันนี้ก็ใครมีพื้นที่ว่างๆครับผมว่าน่าน่าน่าปลูกไว้ครับผมพวกเป็นพืชยืนต้นเนี่ย อนาคตแก่เฒ่ามานะครับผมหรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้แหละครับจะเป็นตัวช่วยให้เราซื้อไว้ซื้อน้ำปลาผงชูรสน้ำมันหมูนะครับ พวกนี้แหละครับผม นี่จะพาชม นู่นครับผมร่องสวยสวยนะครับผมเนี่ย ต้นก็กำลังสวยครับผมเนี่ยก็ถึงเวลาจะเอาลูกแล้วถ้าเป็นสาวๆก็ อ่าสิบสี่สิบห้าแล้วครับผมตอนนี้ออกลูกลูกดกมากเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นตะลิงปิง อันนี้ก็ปลูกไว้ครับผมเนี่ยต้นตะลิงปิง ปลูกไว้สามต้นปลูกไม่เยอะครับปลูกอย่างละนิดแต่มะขามเนี่ยประมาณแปดสิบเดี๋ยวพาชมก่อน นู้นประมาณแปดสิบต้น กิ่งพันธุ์ตัวนี้ก็ สำหรับมี เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมาสอบถามเยอะครับผมมีกิ่งพันธุ์มะขามไหม ยังไม่มีครับยังไม่ตอนเดี๋ยวให้ออกฝักปีนี้ก่อน เดี๋ยวจะทำการตอนกิ่ง ต้องให้มันออกฝักก่อนนะครับผมถึงจะตอนได้ เวลาท่านไปปลูกแล้วท่านจะได้ได้ลูกเลยได้ฝักเลย อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้ไอ้ต้นมะขามแปดสิบต้นนะตั้งไว้ไม่เยอะครับ ตั้งไว้ตันหนึ่ง ตั้งไว้แค่ตันเดียวครับผม โลละสิบห้าบาทหนึ่งตัน ก็หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ว่าตันหนึ่งไม่อยู่แล้วครับผมเวลามันออกฝักจริงๆเนี่ย มันมันเยอะครับผมแปดสิบต้น เดี๋ยวคลิปหน้าไหนที่มานำเสนอชมไอ้นี่วิธีการปลูกทุเรียน วิธีหัดปลูกทุเรียนครับผมเพราะว่าจะเป็นการลงมือใหม่เหมือนกันมือใหม่ครับผมแต่ก็ต้องเสี่ยง ถ้าตายก็เจ๊งครับถ้าอยู่ก็รวยครับวัดเอา ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะครับผมขาดทุนเงินหาไม่ยากครับผมขาดทุนหาอ่าถ้ามันตายก็หาตังค์ซื้อใหม่แค่นั้นแหละถ้ามันรอดก็ฟุก ถ้ามันตายก็ สุดมีแค่นั้นครับผมมีสองอย่างครับการใช้ชีวิต ผมจะเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่นนะครับผมพูดลักษณะก็ไม่เหมือนคนอื่นพูดตรงๆพูดจาป้งเปียงป้งเปียงป้งเปียง แต่ว่าคบได้ครับผมใจดี กล้าได้กล้าเสียครับผมเนี่ย นี่เขาเห็นปลูกใหม่ๆเนี่ยเขาว่าบ้านะครับมะขามเนี่ย เนี่ยเขาเห็นผมเอามาปลูกเนี่ยเขาไปซื้อมาจากเพชรบุรี ไปกับพ่อตาเขาว่าบ้าเด็ครับ เอามะขามมาปลูก เขาว่าบ้าทุกวันนี้เขามาถามหาแนวกับผมเลยเด้เนี่ย เขามาถามขอซื้อแนวเลยเนี่ยเพราะว่าผมจะปล่อยฟักพี่เนี่ย เดี๋ยวรอชมครับผมตอนออกฝักเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีเนี่ย ใครกดติดตามช่องน้องเอสวนเกษตรบ้านไร่ครับผมเดี๋ยวได้ได้เห็นครับของในสวน ของแปลกๆทั้งนั้นแหละครับผมของที่ว่า ไม่คิดว่าหน้าคนอื่นจะคนอื่นไม่น่าจะปลูกอะแต่ผมปลูกอะอย่างอันนี้จะเอาทุเรียนมาปลูกเขาว่าผมบ้าอีกอะเขาบอกว่าดินบ้านเราปลูกไปขึ้นหรอกเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นครับผมว่าดินโคราชดินบ้านคือม่วงปลูกทุเรียนได้โตได้เป็นลูกได้เนี่ย ครับมีเวลาให้วัดมีเวลาให้ลองถึง สามสิบปีมันต้องได้กินสักลูกนะนะ นี่ครับผม อย่างวันนี้ก็จะฝากกดติดตามครับช่องน้องเอสวนเกษตรบ้านไร่ครับผมเนี่ย ช่อง YouTube น้องใหม่ก็เกี่ยวกับสวนการเกษตรแบบนี้แหละ สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนครับผม